ลุงก่อนลุงจะมาถึงขนาดนี้ลุงผ่านมาหมดแล้วใช่ไหม
ลุงละยางผ่านซื้อ
ผ่านมาไอ้เนี่ย
นี่แล้วบ่มีเมียแล้วก็คิดอยู่เด้
ตั้งใจตี
ตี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 
หูเรื่องเลย
แล้วบ่มีเมียแล้วก็คิดอยู่เด้
7แล้วมันยังไม่ได้ขึ้นแต้ม
ปอนขึ้นแต้มเนี่ย
ไอแดงเอ๊ะ ติด ไม่ติดครับ ตีโดนแต่ไม่ติด จะติดเข้ามา
เท่าไหร่แต้ม
แต่ถึกตีรับนะ <laughs> ไม่ได้ตี
เจ้าตีออกสอง
เดี๋ยวของฉันเหลืออยู่นะ
เขาว่าตีเขาขอย่างเดียว
ตีไม่ได้เพราะเราชนะ
เขาเบิร์ดได้แปดไม่ไง
แปดตรงไหนเนี่ย ได้สี่น่ะ
เข้าหมดจะเข้าหมด
5 7
เออก็5 7ก็เนี่ยก็ตีออกรับสองแล้วเนี่ย ตีคู่นี้ออกอ่ะ
ว่าจะมาบอกได้หยัง
อยู่ซื่อ
ข้าวเหนียว
สาม
แต่สอง
อุ้ยได้สามแล้วเขา
สามสาม
นี่ตลับเมียดมาแล้วเนี่ย
เอาลูกเขามันว่าไอ้เหี้ย
สาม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 
ได้สามแล้ว
ได้สามได้สาม
เอาเกม
เข้าเกมเข้าเกม
หินน่ะ
เอาดูนะครับลูกเข้าเกม
เข้าเกม
เฮ้ย
สงสัยจะ
หินก้อนใหญ่
เราก็ลืมไปมันจะเขนนู้นลูกเขาลูกนู้นลูกเราลูกนู้น
บักใหญ่
เส้นหลังไว้บอเกม
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
บอเกมบอเกมบอเกม
แค่แปด
เข้าทำไมเข้าโง่จัง
บอเกม
ที่ร้อยไร่อ่ะ
ทำไมโง่จัง
8 7
มาขอกระยานมันวิ่ง
โง่จังเลย
ทีมต่อไปคราวนี้ไม่มีใคร
ยังยัง